มาครับปลามาหาเห็ดนะครับนี่ครับปลาครับ ปลาบ่ค่อยกว้างด้วยนะครับ มันมีสวนมีหยังเขาอยู่แหวดข้างด้วยเนาะ โอ้ครับปลาแล้วครับปลาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับอยู่พื้นไม่ไหมนี่ครับ นี่ครับโอ้มีสองอันครับนี่ครับ เอ้ยไอ้จีน้อยกำลังเป็นจีอยู่แฮมก็มีครับ นี่ครับ สองดอกครับสองจีครับ ไปครับเดี๋ยวไปเสาะ ต่อไปครับ นี่ครับปลาเห็ดใบใหญ่ครับใบนี้เห็ดอย่างนี้ พอกัน เห็ดอย่างนี้หูจักกันนี่ เห็ดอย่างนี้ครับเห็ดอี โอ้เห็ดบดีกิน สาบบดีครับ ดมพอ ดมพอกัน น่าจะหัวเป็นเห็ดอย่างหู สับ มันสับเอื้อนๆสับเฟื่อนๆจะได้บ่หูครับ นี่ดูครับ โอ้ อันนี้ เห็ดที่บ้านผมห้องเห็ดขานะครับเขากินกันนะครับ มันจะมียางนะครับ กิน กินกินได้ครับมันเฟื่อนๆนะครับ เขาเริ่มกินกัน นี่ครับ นี่ก็เห็ดขานะครับเขากินกันครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ครับเห็ดขาสองอันครับเขากินกันครับ นี่ดู นี่ก็เห็ดขาครับ เฮ้ยเอ๊ะนี่เห็ดหยังเห็ดหยัง พอกัน เป็นเห็ดหยัง โอ้ เห็ดจีนี่กินนะครับ แต่โดน อันนี้อันก็หอยกินไปแล้วครับหอย หมูหอยตากหมูยัง ไปครับ เสาะต่อไปมั้งครับ เห็ดขาหนักนะครับ เห็ดที่เขาค่อยกินกันนั่นออกหนักครับ เห็ดที่เขา กินกันเขายังกันนั่น ยังตันออก นี่เถอะครับ บ่ค่อยออกเลย ต้องรอสักสี่ห้าวันรอแดดออกนะครับ เฮ้ย กี่โลงละ เอาครับป้านี่ครับนี่มันสาม กี่ครับ สามนอครับ เห็ดไข่เหลืองครับนี่ครับ ไปครับ ไปซอตีต่อไปครับโอ้ยอิตอะไรนะ นี่ดูครับเห็ดหยัง เห็ดกระด้งครับ แต่ เน่าไปแล้วไป เน่าเขาก็ไปต่อไปครับ เดินต่อไป นี่ครับนี่ครับป้านี่ โอ้ป้านี่อยู่ครับ นี่ครับ นี่ มีผีด้วยครับ มีใบน้อยด้วยครับใบใหญ่นี่ก็เอานะครับ มันเขียมเนาะ เอาไปเถอะนี่ มันกำลังออกนะครับมันหายากนะครับเดี๋ยวดิ นี่ครับเห็ดกำปังครับบ้านหอมห้อง เห็ดเทา ว่าเห็ดเทามันได้ครับเกิด หลังเขาเหมือนกันครับ เขายังเท่ากว่ามันกันครับ ไป ไปเลยครับนี่ดูเห็ดอย่างครับ พืชใบไม้นี่ครับ นี่ครับมีเห็ดอย่างโอ้เห็ดมันดีกินนี่ได้ อันนี้ได้ดีกินครับ นี่ดูครับนี่ก็ดีกินครับ อันนี้เห็ด บ้านผมห้องเห็ดกุกหมูครับ เห็ดนี่จะแข็งนะครับ เวลา หนึ่งเวลา แกงเวลาอย่างนี้ เห็ดนี่จะแข็งนะครับจะบนเละนะครับ โอ้ย เดินมืออีก ห่อนนั่นละนะครับ ฝนตกหลายวันแดดบ่ออก เห็ดก็เลยบ่ค่อยออกครับ ไปดู เน่าไปให้หมดแล้วครับ นี่ครับ เห็ดที่เขาบอกกินกันนี่นักครับ เพราะมันมีให้เก็บครับมันเลย เหลืออยู่นะครับโอ้ หนอน แมงกินไปให้หมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็มีครับ นี่ครับโอ้ยำใช่มันเห็นแล้วครับ ฝั่งไปหอใบปุ่นเนาะ นี่ครับ เกือบแล้วครับ โอ้ นี่ ต้องเคลียร์หัวปืนใหม่ๆนะครับ นี่ครับ นี่เข้าเกียร์แล้วเลย สุนอยู่ปืนใหม่ๆมั้งครับบุเคลียร์กับบุหันนะครับ นี่ครับ โอ้ เฮ็ดนี่สอบอยู่เป็น หมู่นะครับ อยู่รวมกันหลายนะครับเฮ็ดนี่ นะครับ มีอยู่เดี๋ยวผม ก่อนจะขึ้นไปยำมัน เคลียร์เขาตั้งตีนก่อน ตั้งแต่ หมดกา ไป หมดก็เดินหน้าต่อ บางคนเขาก็ เคลียร์ไปไขว่นะครับ เคลียร์พอครับว่า มีมี แต่ผมได้หันเฮ็ดก่อนเนาะผมถึงจะเคลียร์ นี่ครับ โอ้เท่าฮะ ถ้าปะเขาก็เคลียร์พอครับมันมีหมูมันก็ ถ้าเป็น เป็นเห็ดกระปังมันถึงมีหมูครับ เห็ดอื่นบ่มีนะครับ นี่ครับ อันนี้เห็ดแดงนะครับ แต่ใบนี้เท่าไหละเอาเมาแล้วครับ คุณดูเห็ดเหลืองๆคุณดูเห็ดยัง เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปเห็ดเหลืองๆเขียวนี่ โอ้ บ่ฮู้จักนะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็ดเหลืองๆนี่ครับเป็นเห็ดเนี่ยบ่ฮู้บ่ฮู้จัก ผมบ่ฮู้จักครับ ผมเลยบ่เอาบ่กิน นี่ เราจะบ่เอาเห็ดที่เราบ่ฮู้จักครับ ไป ไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถึงปะเห็น นะครับเดินไปเรื่อยๆครับ มาปะเห็ดขนกันครับ นี่ครับ เห็ดขนครับหรือเห็ดปวกครับ บ้านผมห้องเห็ดขนครับ นี่ครับ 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 ลายนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้ กำลังงามครับนี่ครับ ใบกำลังงามเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ กับน้ำพริกครับ นี่ครับเห็ดครับ หวานเจี๊ยบครับ ไป ไปต่อแฮม นี่มันก็เคี้ยวกัน แสดงว่าที่นี่บ่มีคนมาเถอะนะครับ โอ้ นี่เห็ดเดี๋ยวบ่ฮู้ครับเห็ดเฒ่าครับ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้เนาะไปหอตะเข้กัน มีแล้วจะมีเห็ดก็มีอย่างเลยครับ ตำบลเป็น ป่าซักเขาครับบ่ขึ้นไว้ครับ เดินกลับไปหารถแล้วครับ อ้อ ดูเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเขากิน เห็ดขาครับเห็ดบ่กินครับ มันเฟื่อนนะครับ เขาบ่กินกัน แต่หามกินได้ก็กินได้ครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ มาปะเห็ดเนี่ยแล้วครับ เห็ดหยังครับเห็ดหยังครับ โอ้เห็ดขาครับ นี่ครับ พอมันขึ้นกันเนาะ นี่ครับ พอมันขึ้นกัน บ่เอาครับไป เดินทางต่อครับ นี่เห็ดหยังเห็ดหยัง เห็ดหยังเห็ดเหลืองๆเห็ดหยังโอ้เห็ด บ่ได้กินเลย นี่ดู ใบจะอีดู โอ้ โอ้ครับ เท่าให้ละ บ่เอาครับ บ้านผมห้องเฮ็ดกระโดงนะครับ กระโดงขาวนะครับ ที่อื่นห้องเฮ็ดละโงกเนาะ ไปครับ ไปหารถต่อจะกลับบ้านละ บ่ไหวแล้วครับอิดละ เฮ้ยนี่ครับ นี่ครับ นี่ดูโอ้ แมงกินให้หมด หลูแมงกินครับนี่ ไป ไปต่อครับ ขอฟ้าครับ อากาศที่ สี่ห้าเหมือนฝนจะตกครับมีขึ้นมาเต็มเลยครับ ฝั่งกลับบ้านกันครับ นี่ดูนี่ดู นี่ดูเห็ดหยัง เออ กินได้ครับเห็ดนี่ เห็ดนี่กินได้อยู่ครับ จื่อเห็ดหยังมู บ่ฮู้จักจื่อ แต่เคยกินครับ นี่ครับโบ มีแต่เห็ดคาครับ เห็ดคานะครับไป เฮ้ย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  นี่ครับนี่ครับ ปลาเห็ดนี่ครับ นี่ครับเห็ดสองดอกครับ เห็ดกำปังนะครับ ปะแล้วก็เคลียร์เขาข้างๆครับมีก็ มีก็ไปไปต่อ เดินทางต่อ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงรถละใกล้ได้กลับบ้านละ กลับมาทางเก่าแล้วครับ อิดแกนะครับ เดินหาเห็ดวันวันหนึ่งก็ เฮ้ยนี่ดูครับ นี่ดู กระโดงขาว กระโดงขาวครับกระโดงขาวไป ไปต่อครับ นี่ครับต้องเอา เปลือกมะพร้าวนะครับ มาจุดไหลยุงนะครับ มันยุงนักแก เฮ้ย พระปุ่นครับ บานอยู่ปุ่นเลยครับ บานอาสาเลยครับ เอาไปบ่ได้ครับเอาไปก็เละครับ ไปทางใดแฮม นี่ดูอันยัง มะม่วงครับ เฮ้ย พี่ดูแน่ ป้านี่แฮมแล้วครับนี่ โอ้ย นี่ครับออกเป็นหมูครับ หมูนี่มีสามใบก็แต่นะครับ ความจริงมัน ออกหนักกว่านี้ครับโอ้สี่ใบครับบนแฮมใบครับ ความจริงมันจะออกหนักกว่านี้นะครับเห็ดหมูนี่ มันต้องรอห้อนๆนะครับ รอแดดออกนะครับ ดูเฮ็ดยัง เฮ็ดยัง บุกินครับเฮ็ด นี่ครับนี่ครับ เขี่ยมาดิปืนใบไม้นี่ครับ นี่ดู เขี่ยไปกับป้าครับ โอ้ย บางที บางทีเอาไม้เขี่ยไปเขี่ยมาก่อนแล้วให้นะครับ ได้เวลาก้า ซอแหวนแหมกำเอา นี่ครับปะนี่แหมแล้วครับ นี่ครับ เห็ดกำปังครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นจีน้อยอยู่ครับ แต่ผมใหญ่ครับโดนแมงกินนี่ละ นี่ครับ กำลังออกนะครับนี่ครับ เป็นจีครับ โอ้โอ้โอ้ ยิง หายากดีเนี่ย ปุ่น โอ้ มาได้อยู่ใกล้รถที่ทูเฮ็ด นี่ ครับ เก็บเห็ดเขาก็เด็ดตีนมันด้วยนะครับ มันมัน เป็นขี้เปื้อยเป็นขี้ดินครับ นี่ดูเห็ดยัง เห็ดขาให้เหมาะ นี่ก็เห็ดขานะครับ นี่ครับรถอยู่นี่ครับ เดิน ไปเดินมา มาซอเห็ดข้างเดิน ประมาณสองสามโลนะครับ ไปมีก็ ห้อยเขาก็ไม่เคลียร์กันนะครับปันไก่เคลียร์ครับ ไปเถอะ นี่ดูเฮ็ดยัง นี่ มาได้มา ปะข้างรถนี่เห็นใบนี่ครับ เริ่มจะเท่าละ ไปกลับบ้านกันครับ ขับรถ นี่ครับเห็ดวันนี้ พอเดียว ก็ได้หนักอยู่นะครับ ไปกลับบ้านกันครับ
เดี๋ยวไป ละมั่งละมั่งนี่ก็
ครับ
เรียกเย็นมาในห้องย้ายมันว่ะ
นี่ครับ <laughs> ผลงานของวันนี้นะครับ